กราบสบายดีเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคน บ่ว่าพี่น้องทั้งไกลพี่น้องทั้งไกลเนาะ ในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ดี มื้อนี้กลับมาพ้อกับบ่าวพรนี่คือเก่ามื้อนี้พี่น้อง มามาพี่น้อง แซ่บๆนำบ่าวพรมื้อนี้ บ่าวพรได้ ต้มหอยเชอรี่พี่น้อง ไปหามาเมื่อวานนี้แหละ แล้วก็สิมากินกับตำบักหุ่งพี่น้องโอ้ยเข้ากันปานหยังเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวนำ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มพี่น้องซีฟู้ด มามามาพี่น้องแซ่บๆนำกัน คือเก่าพี่น้องก่อนสิกินข้าวก็ ขอฝากช่องในเด้อพี่น้องช่องบ่าวพรพ่อกะเทิน ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน มามาบัดนี้พี่น้อง แซ่บๆนำกัน หอยจูบก็ไหลมาน้อยหนึ่งพี่น้องว่านนี่ มามื้อนี้สิต้ม กินกับตำบักหุ่งนี่แหละพี่น้อง ลองน้ำจิ้มก่อนมั้ย อืม คักพี่น้อง เข้าท่าอยู่ มาเด้อพี่น้องหมดสุผู้สุคน บ่ว่า ในประเทศหรือนอกประเทศเนาะพี่น้อง มากิน แซ่บๆนำบ่าวพรมื้อนี้ อืมผักกับผักแกล้มก็มี ผักกาดนี่นะพี่น้อง กินกับแม่บ้านเพิ่นคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย แบ่งหอยให้แม่บ้านเพิ่น แม่บ้านเพิ่นยื้อบ่ถึง
อายกล้อง
เพิ่นอายกล้องพี่น้อง แม่บ้าน <laughs> ยังบ่ทันกล้าออกกล้องอยู่ ถ้าว่าพรผ่านกฎ YouTube ก่อนเพิ่นว่าเพิ่นจั่งสิออกกล้องนำ สดเอาโลดพี่น้องมันจั่งส่วงดี อืม คำใหญ่ๆโลดพี่น้อง จั่งใดก็ขอฝากพี่ฝากน้องซอยเชียร์ซอยลั่นช่องบ่าวพรพอกะเทินให้แหน่เด้อพี่น้อง ให้มันผ่านกฎ YouTube เขาไวๆ มามาพี่น้องแซ่บๆนำกัน กินหอยเชอรี่ ไปหาเองพี่น้อง หามาเอง กินเอง แซ่บเองอีกพี่น้อง <laughs> มาพอด คืออยากอิหยังไปหานั่นมากินพี่น้อง อื้อหือ แกงกับส้มตำ คักคือเก่าพี่น้อง อื้อหือ ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ผู้เพิ่นเขามากดติดตามเขามาเบิ่งมาชมเนาะบ่ว่าผู้เก่าผู้ใหม่เนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ที่มาซอยเชียร์เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวพร อืมพี่น้อง มันจะตัวใหญ่ๆ ไอ้ตำบักหุ่งอีกคือเก่ามื้อนี้ บักหุ่งก็ปลูกเองเนาะพี่น้องบ่ได้ไปซื้อเขาหรอก อืมพี่น้องว่ากระถินอ่อน ได้แท้ อืม เนี่ยไม่หาย อืม อืมพี่น้อง กรุบกรุบเลยได้นี่พี่น้อง เขาว่าเอาตามันออกก่อนเขาว่า กินหอยเชอรี่ บ่เอาตาออกมันสิเมาเพิ่นว่า มันแม่นอยู่บ่พี่น้อง อืม คุยตำบักหุ่ง อืม อื้อหือ กินตำบักหุ่งนี่มันต้องตำเผ็ดๆพี่น้อง ตำบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บพี่น้อง มันบ่ถึงเครื่องมันก็บ่แซ่บ แกงกับบัวหอยมัน อืม โอ้เอาออกยากเด้อ ออกยากพี่น้องเอ้อ นำเลยซะ อืมคุยแจ่วซีฟู้ดเบิ่งจักบาท อืม ยำกุดๆเด้อพี่น้อง ส่ำนี้ก็หรูหราเลยพี่น้องอาหารบ่าวพร ชีวิตแรงงานเนาะพี่น้อง ไล่กินส่ำนี้ก็ว่าสุดยอดเลยแหละแซ่บพี่น้อง อืม หมดหลายหน่วยแล้วบ่าวพร บ่าวพรก็อิ่มได้แล้วบัดนี้ ตำบักหุ่งก็ หมดพอดี เกือบหมดพอดีพี่น้อง เอาซดน้ำอีกก่อนคำสุดท้ายคือว่ายังนัวอยู่ อ่า นัวพี่น้อง น้ำส้มตำ ฝีมือแม่บ้านเพิ่นนี่แซ่บพี่น้อง จั่งซี้ให้โลด อิ่มเลยล่ะพี่น้องบ่าวพรอะ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบ่าวพรมาแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี